เทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่จ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนธันวาคมในช่วงบ่ายที่เหลืออีกเก้าชุมชนค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมประธานสภาเทศบาล รองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกที่ปรึกษานายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด นำเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองงานสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่ทำการจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุ และผู้พิการประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงบ่าย เก้า ชุมชนที่เหลือ หน้าที่ทำการแต่ละชุมชนแต่ละแห่งประกอบไปด้วย ชุมชน ชุมพลพัฒนา ชุมชนร่วมใจ ชุมชนบ้านทุ่ง ชุมชนอินทรคีรี ชุมชนประชารักษ์ ชุมชนสองแควหนึ่ง ชุมชนสองแควสอง ชุมชนสักทองและชุมชนบัวคูณ เขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด เทศบาลนครแม่สอดได้ทำการจ่ายเบี้ยยังชีพ ให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการ ตามนโยบายของรัฐบาล และนโยบายของเทศบาลนครแม่สอด ที่มีนโยบายให้ผู้สูงอายุและผู้พิการ ได้รับเบี้ยยังชีพทุกๆเดือน และทางผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด ได้มีความเป็นห่วงเป็นใยผู้สูงอายุ และประชาชน ในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอด ในช่วงที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงได้มีการลงพื้นที่ดำเนินการมอบเบี้ยยังชีพดังกล่าว ให้แก่ผู้สูงอายุ โดยการรับเบี้ยยังชีพในครั้งนี้ มีการเว้นระยะห่างล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และวัดอุณหภูมิของร่างกายก่อนเข้าไปรับเบี้ยยังชีพดังกล่าวด้วย